มาดูว่าวันนี้ผมจะทำอย่างให้กินนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ้าว นึ่งข้าวไว้ครับ ข้าวนึ่งครับ เปิดตู้เย็นดูก่อน อืมมันจะอย่างน่ากินตรงนี้ มาดูนะครับ อืม มีแอปเปิ้ล เอ๊ะทำอะไรกินดี เอาผมนึกได้แล้วครับ ทำอะไรกินดี ทำให้ให้กินดู มีแครอท มีแครอทแล้วก็ต้องมี อะไรดีเอ่ย นี่ไง น้ำตาล ถั่วกุ้ง ถั่วแห้ง น้ำตาลปี๊บ โอ้ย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  มะนาว อะไรอีกเอาอะไรอีกมีอะไรอีกไหม มะเขือเทศพริก อ้าวเจออะไรอีกเนี่ย ปลาโอ้โห นี่ได้กินแน่นอนครับ ปลา โอเค ครบละ ปิดตู้เลย โอ้โหยังอย่างกินดู ครับ สรุปว่าที่ผมจะทำนี่ก็คือ ส้มตำ ปลาดุก ย่างครับ วันนี้ผมจะทำ ทำให้ดูว่า มันจะแซ่บขนาดไหนครับ มาดูฝีมือของผมหน่อย ว่ามันจะทำได้ก่อครับ นี่จัดเต็มเหือทุกคนเลยนะครับ นี่ครับปลาดุกฟูไม่ใช่ฟูปลาดุกย่างครับ ย่างจากมาใหม่ๆเลยผักบุ้งครับ นี่หมู แล้วก็สับ น้ำปลา น้ำมะนาวเผื่อมัน มันเปรี้ยวพอครับ นี่ครก ครกในตำนานครับ นี่ ครกในตำนานครับ ตำนาน กระเทียม เตรียมไว้ละ รอดูว่า ผมจะทำได้ก่อครับ และมันจะอร่อยก่อ มาดูกันเลย ครับ ให้ดูว่ามันจะแซ่บขนาดไหน หรือมันจะล่มหรือมันจะเหลวครับ ต้องดูกันต่อไปครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ ผมสถานีกินฟรีครับ วันนี้ผมจะทำ ส้มตำปลาย่าง รับรองว่า ล้ำแซ่บแซ่บภาษากลางเรียกว่าเฮ้ยภาษากลางเรียกว่ายังอร่อย ครับ มาดูกันเลยว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ดูเลยครับ มาดูกันเลยผมจะใส่อย่างห้องครับ ใส่พริกขี้หนูไปเลย สิบเม็ด มาดูครับ มันจะได้ไหม มันจะอร่อยไหมสอง ใส่ไปเลย นี่ครับพริกขี้หนู ผมจะใส่ไปเลยครับ ใส่ไป ใส่ไป ใครชอบเผ็ดก็ใส่ไป ใครไม่ชอบเผ็ดก็สักสองสามเม็ด ใส่ไป พริกขี้หนูมีเป็นสวนครับกลัวครับ ใส่ไป ใส่ไปอืมพอแล้วปะสิบเม็ด จะไหว อ่าใส่กระเทียมครับกระเทียมนะครับ กระเทียมครับ ใส่กระเทียมไปเลย นี่ครับกระเทียมนะครับเดี๋ยวปอกใส่กระเทียมเสร็จ แล้วก็โขลกครับ เคาะเคาะ จะอร่อยวันนี้ หอกมือมันพริกมันแตกเฉยๆนะครับ พริกมันแตก นี่ครับ จะเผ็ดครับ ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือเทศรวมกันเอา สักสองสามแกน มาดูว่ามันเซ็บขนาดไหน มะเขือส้มนี่ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับสะอาดนะครับ สามกลีบ ผ่าครึ่งก้อนแล้วก็สามกลีบตามนะครับ ใส่ไป ไฟลูกหนึ่ง คิดว่าคงจะอร่อยอ่ะ ดูว่ามันจะแซ่บขนาดไหนครับ หั่นไป หั่นไป ความอร่อยมันอยู่ที่ถั่วครับ ถั่วฝักยาว ล้างแล้วครับ สะอาดครับ นี่เหรอ จะใช้ได้ไหมครับ น้ำตาลปี๊บครับ นี่น้ำตาลปี๊บครับ ตาลปี๊บใส่ไปเลย สามช้อน ใครชอบหวานก็ใส่หวาน ใส่เยอะ ใครชอบก็เยอะอะใส่นิดเดียวพอครับ หั่น การหั่นนะครับ ต้องหั่นเฉียงข้างครับ นี่ หั่นเฉียงข้างไป ถ้าเราหั่นนี่เขาจะ นี่ได้ครับ ก็บีบ มะนาวใส่เข้าไปให้มันหอมมะนาวครับ หอมมะนาว น้ำ ไปเลยครับสองช้อน ลืมแครอทได้ไงครับเนี่ย แครอทนี่หั่นเลยครับ อ๋อ แครอทอย่างนี้ นี่ก็ได้ เพิ่มสีสันครับแครอท จากนั้นครับเนื้อปลา ฉีกไปเลย ฉีกเนื้อปลาใส่เข้าไปครับ นี่ฮะ ฉีกไปเลยครับ ใส่ไป ใส่ไป ปลาใส่เข้าไป นี่ไงนี่ครับ สองข้างครับ นี่ มาดูครับ ใช้ได้ครับ เนี่ยก็คงกระจัดหัวปลาไว้อย่างนี้เลย เนี่ยรอใส่ นี่นะครับ ใส่ไป เนี่ยใส่ไป ถ้ายังไม่พอ ตามด้วยผงนัวอย่างน้อยครับ ใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อน อุ้ย ดูว่า รสชาติ ตามต่อ นี่ครับ ถั่ว กุ้งปูใส่ปูไม่ใส่ครับตามไทยใส่ปู นี่ครับ ถั่วดิน ถั่วดินหลาดเลย นี่หลาดไป ต่อเลย กุ้ง กุ้งฝอยก็ได้ครับหรือว่ากุ้งตัวใหญ่ได้ถ้ากุ้งใหญ่มันแป้งครับผมก็ได้ได้กุ้งตัวนี้มา ราดไป ราดไป ใส่ไปเยอะเลยหมดเลย จริงเหรอ มาดูผมจะกินให้ดู ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ใช้ได้ครับ นี่ ดูแกะ ต่อเลยครับ ก็โอเคอยู่ครับถือว่าอร่อย ใช้ได้ ฝีมือระดับ ระดับตลาดนัดได้ครับ ฝีมือระดับตลาดนัดได้ คนไหนจะเอาไปทำกินก็ได้นะครับปัญญาครับทำง่ายครับ ครับสำหรับรายการวันนี้ก็ ก็อย่าลืมติดตามแล้วกันครับ สถานีกินฟรีกร Channel ครับ อย่าลืมติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจผมทำคลิปต่อไปเนาะ และคลิปต่อไปผมจะมีอะไรอย่างแปลกๆมาให้ดูอีกเยอะครับ ขอบคุณครับ